กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เกี่ยวข้าวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้
สบายดีปะลุง
วิวน้องเต่า
สบายดีปะลุง
น้องสันติ
สบายดีพี่น้องเกี่ยวเก่าคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้ก็เริ่มเกี่ยวไหใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จักสิฮอดค่ะจักสิฮอดไสอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ส่วนไร่นี่คือว่าแล้วสำ สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ไร่หน้าน้องนี่คือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาน้องบิวมาเลยพี่น้อง
ยกสองพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวข่าวน้ำแสงน้ำกันพี่น้อง <laughs> ลมพี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็เบาใจน้ำน้ำมันฝนฟ้าอากาศอยู่ดอกคันคันลมๆไปสิคันมันแดดมันร้อนมันเอ้านี่โอ้โต ย่านแต่ฝนตก
อืม อีกบุ้มก็เกี่ยวอีก อืม เอามันเกี่ยวกอมือเด้อ ถ้าแม่เพิ่นยังไปหาหักหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหักหน่อไม้มาแกงพี่น้อง
เราน้ำซ้ายห่วย เอานี่แหละพี่น้องเพิ่นขึ้นไปทางเทิงเราเราก็ไปทางเทิงนี่แหละหาหน่อไม้ดีกว่า
อืม
งาน มันยังว่าอยู่
ตอนนี้ก็พากันเกี่ยวคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ที่เฮาว่าสิถือขากล้องมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลืม ลงมาบัด ไปถือขากล้องไว้เชื่อหยังเลยพี่น้อง ถือแต่ เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ลงเกี่ยวข้าวเมื่อเช้านี่ ให้นาให้ ให้นี่ก็หากันแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำยังขุ่นอยู่ เหยียบไปเหยียบมาหลายพี่น้องน้ำขุ่นเบิด หลังจากเมื่อวานนี่ก็เกี่ยวพากันเกี่ยวพี่น้องเอ้ย แดดแห้งแล้วก็พากันหยุด แต่ว่าดีแต่ว่าไร่นี่มันแห้งแล้วพี่น้อง ดินมันแห้งแล้วมันหมดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
ของเฮาอ่ะมันมันเป็นขี้ตมย้อนว่า เข้าบ่ออกพี่น้องเข้าบ่ออกเฮาก็เลยเอาเอาอันหาก้ามาสามใส่มันก้าคนละคนละแนวพันธุ์กันกับบ่เป็นหยังคอแต่ว่าให้มันแหน่นมันหนา มันก็เลยเป็นสองชั้นไปสิเนาะตัวหนึ่งยังบ่สุกตัวหนึ่งสุก กับเกี่ยวอย่างขี้ต้มก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮาคะแนนมัน เต็มพื้นที่ที่ว่าเฮาอยากได้มันเป็นบ่อนเปล่าวางหลายเฮาก็สั่งกระดำใส่ มันจังหนาจังแหน่นมันจังได้หลายพี่น้อง
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังซอยกันเกี่ยวคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย เกี่ยวทางนั้นแล้วก็ขึ้นมาตากอยู่ตอนนั้นให้หน้าตอนนั้นพี่น้อง ก็สิบ่ได้มีข้าว มื้อนี้ก็จักสิฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวไปเรื่อยๆคือว่า ฮอดไสก็ฮอดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวก็สุกเหลืองทองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดแล้วพี่น้อง วานนี้ก็ไปเบิ่งพ่อน้องโต้เพิ่นปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยไปขนสอบข้าวช่วยเพิ่น แต่ว่าเราก็ บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ได้ถ่ายดอกตอนที่ว่าขนข้าวขนน้ำก็ มีแต่ว่าขนช่วยเพิ่นแล้วเราก็จั่งได้เปิดกล้องเปิดหยังพี่น้อง แต่ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยก็ ปาโตข้าวสุกเหลืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิฮอด จักสิฮอดไสดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีแต่ซอยกันเฮ็ดไปพี่น้อง อืม เกี่ยวกัน อืม สุกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวนาแซงนาปางนำกันพี่น้องเอ้ย อืมอืม
เขาก็ห่วงบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ห่วงน้อยๆ เรื่องนิดนี้
แถวเขาเหลืองๆนี่คือแม่นข้าวนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ขาเขตต้นเสียวนี่เลาะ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 ไปฮอดปูนต้นไม้สูงๆพุ่นแหละพี่น้อง แม่นนาเฮาแหละพี่น้องอันนี้
ตกนะเว้ย
ข้าวสุกเหลืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย จะคิดจักมื้อแหละ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย แดดแดดแห้งแต่ก็ยังดีที่ว่ามีลมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แดดบ่มีลม แห้งเกี่ยวข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อย มันร้อน
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละพี่น้อง
อากาศก็ลมพัด
ก็ยังดีที่ว่ามีลมมีหยังพี่น้องเอ้ย ตอนแลงวานนี่เห็นเมฆเห็นหยังเห็นเมฆ อันน่ะพี่น้องเอ้ย คิดว่าโอ้ฝนสิตกห่ำข้าวเกี่ยวใหม่เฮานี่แล้ว มาแล้วก็บ่ตก บ่ตกจบเจือพี่น้องเอ้ย คิดว่าเมื่อคืนนี้ว่าฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ดีที่ว่ามันบ่ตกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าฝนตกนี่โอ้ยหามข้าวหมดเลย ข้าวเกี่ยวเมื่อวานนี่พี่น้อง อือฮึ พานเกี่ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ยคนละไม้คนละมือ ตอนนี้กำลังสอยกันเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็สิไปเกี่ยวก่อนพี่น้องตั้งกล้องไว้ก่อน ครับสบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันบรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวนาแซงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เขากำลังสุกพอดีพอดีพี่น้องเลย สีเหลืองทองงามขนาดเลยพี่น้องเลย มื้อนี้ก็จักสิแล้วฮอดไสดอกพี่น้องเอ้ย เหยียบไปเรื่อยๆ เขากำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ลุกพอดีพอดีเลย
อย่า เอา เด็กของมัน หลายหน่วย
แม่ก็จะไปฮอดไสพี่น้องเอ้ยไปหาหน่อไม้กัน
เอาไปนำเก็บหอยไปนำ
เก็บไปแต่แกงออกมา อ๋อดอน เอากระปุก
เอาอยู่แล้ว
บ่มีแนวใส่ เอา
เอากระซ้ามาดิเอาไปใส่
ทางมา เอากระซ้ำมาใส่นี่
เอากระซ้ามา
นี่ค่ะกระปูแดม
เป็นกระปูกเอา
กระปูไปจี่เรียน
ไปจีไปใส่แกงหน่อไม้เป็นโต
เอามา เอาใส่ใส่มือ
นี่
มันมันหอม
นี่พี่น้อง เขากำลังสุกพอดีพอดีเลยพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
นี่ปลาลูเกี่ยวเขาไปนำเก็บกระปูกับหอยไปนำ
เออปูนา
แม่น
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเฮ้ยเอากระเกี่ยวได้ใกล้เติบแล้วพี่น้องบ้านนี้ เกี่ยวไปได้ไกลเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกคำติชมเนาะ บ่าวต่ายก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานาแซง แบบนี้แหละพี่น้องเกี่ยวข้าวนาปังพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามงามขอลาพ่อแม่พี่น้องไป ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย